สวัสดีครับ วันนี้ก็ หลังจากทำไร่ทำนาเสร็จแล้วนะครับ ก็จะพามาพักผ่อนหย่อนใจที่ห้วยระไซนะครับ ก่อนอื่นเอ่อก่อนที่จะไปชมบรรยากาศแหล่งพักผ่อนหย่อนใจ ก็อย่าลืม
กดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ
เย้
ครับวันนี้ก็พาลูกสาวนะฮะพาลูกสาวจอมสงสัยมา พักผ่อนนะครับ ก็ถือว่าเป็นการนะครับโปรโมทช่วยพี่น้องบ้านเราเนาะวันนี้ ตามกับน้องน้ำหอมก็มาอยู่ที่ เอ่อเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศไปด้วยนะครับอ่า มาอยู่ที่ห้วยระไซนะครับ บรรยากาศตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ ห้วยระไซหรือชื่อเรียกเล่นๆว่า โอระไซนะครับ ก็อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ติดกับบุรีรัมย์เนี่ยนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆบ้านนะครับ ขี่รถมาก็ไม่ไกลถ้าเกิด เรามาจากทางอำเภอประโคนชัยก็ผ่านอำเภอพระผาชัยมานะครับ ทางเลี้ยวเข้าจะมีรูปปั้นยักษ์ใหญ่ๆเนาะ ถ้ามาทางบุรีรัมย์หรือสุรินทร์ก็จะมาทางแยกละกานะครับ มาไม่ไกลครับ ก็หลังจากที่วิกฤตโควิด รอบที่สามก็ พอดีทาง หน่วยงานราชการนะเขาก็ให้ปิดนะครับ แต่ก่อนเนี่ยต้องบอกว่าที่นี่คึกคืนมากครับเป็น เป็นทะเลสาบน้ำจืดอีกที่หนึ่งเลยของภาคอีสานนะครับนอกจากทุ่งทุ่งกุลาแล้วนะครับ ก็ใครที่จะมาเที่ยวนะครับ ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ บรรยากาศสวยงามมีต้นซากุระพร้อมนะครับอ่าเดี๋ยววันนี้จะพา วันนี้ไม่มีแบ่งปันความรู้นะครับ จะพามาชมบรรยากาศ ที่ท่องเที่ยวล้วนๆนะครับ เป็นทะเลสาบน้ำจืดอีกที่หนึ่งก็ น่าพักผ่อนนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเนาะโปรโมทช่วย พี่น้องนะครับ ผู้ประกอบการนะครับ ที่ได้รับผลกระทบ จากโควิดรอบที่สามแล้วก็เพิ่งเปิดได้อาทิตย์หนึ่งคนก็ ยังไม่เยอะมากวันนี้ก็เป็นเป็นวันธรรมดานะครับ วันที่วันนี้วันที่วันที่เท่าไหร่คะ
วันนี้วันศุกร์
วันศุกร์ที่เก้ามิถุนายนสองห้าหกสี่นะครับ ก็ บรรยากาศอ่า คนยังไม่เยอะมากมาพาดูบรรยากาศก่อนที่แพนี้ก็ นะฮะจะมีที่ให้นั่งพักผ่อน <laughs> ชอบไหมชอบไหม นะ มีที่ให้นั่งพักผ่อนนะครับ แล้วก็เอ่อ จะมีเสื้อชูชีพให้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่จะ หัดว่ายน้ำนะครับ บรรยากาศดีมากครับสำหรับเหมาะสำหรับเซลฟี่ได้นะ อันนี้ก็สำหรับใครที่อยากจะ กระโดดลงน้ำนะครับ เป็นทะเลสาบจริงๆเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ ชื่อโอระไซเนี่ยคือเป็นชื่อภาษาเขมรนะครับภาษาเขมรนะฮะก็โอไปว่าห้วยก็คือห้วยระไซนั่นเองครับ หูน้ำนี่ใสสะอาด น่าลงเล่นมากๆนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะพาเด็กหอมนะครับจะพาน้องหอมเนี่ย มาหัดว่ายน้ำนะฮะก็เลยเอาบรรยากาศ เอาบรรยากาศที่นี่มาฝากนะครับ อืมถ้าใครอยากมานะครับอ่า ตอนต้นก็บอกไปแล้วนะครับว่าเอ่ออยู่ที่สุรินทร์เนาะก็เดี๋ยวบอกพิกัด ตำบลอะไรนะ เดี๋ยวเราไปถามเจ้าของแบรนด์ เออพี่ครับอยู่ที่ไหนนะเดี๋ยวถามก่อน อันนี้อันนี้อยู่ที่ไหนนะครับ บ้านสวายตำบลสวายอำเภออำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับ ตัวตามนี้เลยนะครับ สวยมากๆฮะก็ขี่ตะเวนหลายแพแล้ว <laughs> เออมี มีบรรยากาศเอ่อ ดาดฟ้าเลยเดี๋ยวไปดูกันหน่อยครับ สำหรับท่านที่ยังไม่เคยมานะครับ ก็สำหรับท่านที่มาแล้วก็เผื่อยังไม่รู้ว่า ตอนนี้เขาเปิดแล้วนะครับ อ๋อสวยเลยทีเดียวนะครับ มาใครชอบเซลฟี่มาได้นะครับ ก็จะปิด เขาจะปิดหกโมงเย็นนะครับ อืม ชั่วโมงเอ่อที่พักก็เดี๋ยวไปถามไปถามแม่บ้านทีนึงเพื่อความชัวร์นะอันนี้ให้ดูบรรยากาศด้านบนก่อน บรรยากาศดีครับบรรยากาศดีมากๆเซลฟี่ก็สวยมันนี่มาช่วงเย็นๆสี่โมงเย็นนะครับ เขาปิดหกโมงเย็น เขามีอาหารให้ด้วยนะครับมี รายการอาหารชั่วโมงพักเท่าไหร่นะ เออเอ่อค่าที่พักก็ไม่แพงนะครับชั่วโมงละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทแต่เขาก็ยังอยู่กันได้นะครับ ปกติเนี่ยจะมาจองเนี่ยบอกเลยจองไม่ได้นะครับเพราะว่า เต็มนะฮะคนเยอะมากต้องมา หาด้านหน้าอย่างเดียวนะครับก็เดี๋ยว เราไปเล่นน้ำกันก่อนนะครับให้ดูบรรยากาศพอประมาณนะครับ
ไปเลยหาย